สวัสดีครับ 31 ตุลา 2566 ครับ วันนี้ครับ อาจจะ พามาชมครับ ใบวายที่ยังไม่ได้เช็ค balance นะครับ ยังไม่ได้ตั้งศูนย์ balance นะครับ ดูครับ อันนี้หน้ากว้าง1 เมตรนะครับ ดูนะครับ จะเปิดให้ดูนะครับ จะมีขวดน้ำอยู่ด้านบนนะครับ รอชมนะครับ จะเป็นยังไงฮะ นี่ครับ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 ดูครับ นี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้เช็ค balance นะครับ นี่ครับ ควบเป็นม้าเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้ว จะรอชมคลิปหน้านะครับ ระหว่างที่ ทำ balance เสร็จแล้วนะครับ จะนิ่งขนาดไหนนะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ